สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นุ๊ก สุทธิดาเผยเหตุผลหลักที่ยอมขายบ้านเรียกว่าเป็นปัญหากวนใจมานานเลยทีเดียวสำหรับเรื่องบ้านหรูย่านลาดพร้าวของอดีตนักร้องดังของยุค เก้าสิบ อย่างนุ๊ก สุทธิดาหลังเจอปัญหาถี่ทั้งก่อนหน้านี้ที่ถูกผู้เช่าใช้งานแบบไม่รักษาจนบ้านพังต่อมาก็ถูกผู้เช่านำไปดัดแปลงเป็นโรงงานผลิตถุงมือปลอมและยังโดนคู่กรณีงัดเข้ามายกของออกไปซ้ำทั้งๆที่บ้านอยู่ในความดูแลของตำรวจหลังจากที่นักแสดงสาวนุ๊ก สุทธิดาได้ตัดสินใจประกาศขายบ้านหลังใหญ่ย่านลาดพร้าวไปในราคา เจ็ดสิบ ล้านบาทซึ่งคุณแม่ลูกสามได้เปิดใจถึงสาเหตุหลักๆที่เจ้าตัวตัดสินใจขายบ้านหลังนี้เพราะลูกชายปาแปงเป็นหลักโดยเจ้าตัวเผยว่าที่ตัดสินใจขายบ้านเพราะปาแปงเป็นหลักเพราะปาแปงย้ายไปอยู่กับคุณพ่อถ้าเราทำบ้านใหม่เราทำห้องเกมที่มันดีที่สุดในปัตตภีเท่าที่หาได้พูดพร้อมหัวเราะว่าเขาต้องกลับมาหาเราร้ายไหมหลักๆน่าจะเป็นปาแปงที่สุดถ้าเป็นตัวเองถ้าไม่ไหวก็กัดฟันได้เพราะเป็นสาวนักสู้พูดพร้อมหัวเราะว่าแต่พอเป็นปาแปงก็ต้องไฟเอาลูกฉันกลับมาให้ได้จริงจังท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ